สวัสดี เหตุ เช้าวันที่ 8 มกราคม 2564 รถตัดอ้อยครับ ทับคนงานตัดอ้อยเสียชีวิต ที่เกิดเหตุ แล้วรอ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีรอแพทย์เวรอยู่ดี
ผ้าเปิดนะ ผ้าเปิด
เอาหาอะไรทับไว้ บ้านเกาะแก้ว เอานั้นวางทับเอาบอร์ดวาง ทับผ้าไว้ เอาวางทับผ้าไว้ ผ้ามันปลิว นะ เป็นเหตุอยู่กลางไร่อ้อยฮะ นี่ ที่บ้านเกาะแก้วฮะ บ้านเกาะแก้ว อยู่บริเวณกลางไร่อ้อย เป็นรถตัด ทับคนงานเดินเก็บหิน ต้องระวังนะ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ชายหนึ่งราย เป็นรถอ้อยเป็นรถตัดอ้อยฮะ ก็ เสียชีวิตครับหนึ่งราย กลางไร่อ้อยรถตัดอ้อยมองไม่เห็นนะ คนงานเดินตัดอ้อย นะครับก็ตัดอ้อยอยู่ เช้าๆเลยครับรับแจ้งประมาณ 3 โมงเช้า นะครับ คนขับ มองไม่เห็นนะตัดไปจนถึงสุดร่องนู้นแล้วถึงวนกลับมาแล้วถึงเห็นว่า เหยียบคนงานเสียชีวิตแล้วหนึ่งราย รถตัดอ้อยนะเหี้ย แกกินเหล้าไหม ฮะ เต้ย แกกินเหล้าไหม ทับหัว แตกเลย สมองออกเลย บ้านเกาะแก้วครับบ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้วฝั่งอบต.คลองกระจัง เขาก็มาตัดอ้อยกันปกติเนี่ยครับ รถตัดอ้อย เหยียบ อยู่แถวบ้านเกาะแก้วครับบ้านเกาะแก้ว หมิว คนที่ไหนเนี่ย แกคนที่ไหน ฮะ บ้านก็อยู่ในซอยเนี่ยแหละเหรอ อ๋ออยู่ไหนนะ บุรีรัมย์โอ้ ได้มาเป็นคนงานอยู่นี่นานแล้วฮะรับแจ้ง มาจากบุรีรัมย์ ครับคนขับก็มองไม่เห็นฮะอันนี้แกมาเดินเก็บก้อนหิน ให้ รถตัดอ้อย นะครับพื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับผมที่เกิดเหตุ มีอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกิดปี07 49 50 51ประมาณนี้ครับ คนขับ เหยียบครับผมขับรถตัดอ้อยเหยียบ ครับผม นะครับรถตัดอ้อยที่ ทับร่าง คนงานเสียชีวิตนะ คนขับก็มองไม่เห็นฮะขับไปทางนี้ฮะ ขับไปทางนี้แล้วไปถึง ท้ายนาแล้วท้ายไร่แล้วแกก็ขับกลับมานี่ครับแกถึงมาเห็นแล้วแกก็จอดลงมาดู เป็นผู้เสียชีวิตเป็นชายอย่างไร เหยียบโดนหัวเลย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หนึ่งราย
ค่ะเปิดอยู่เลย
ไม่เป็นไรลมมันแรงอยู่ในไร่แล้วไม่อุจจาระเท่าไหร่อยู่ในไร่คนไม่ค่อยมี บริเวณ ในไร่ฮะในไร่ อ้อยของชาวไร่เนี่ยแหละครับเนี่ยบ้านเขาอยู่หน้าปากซอยนะฮะเจ้าของที่นะครับเจ้าของรถ ครับผม เสียชีวิตครับชายหนึ่งรายครับผม เป็นชายหนึ่งราย เสียชีวิตที่เกิดเหตุ รถอ้อยทับเหตุเกิดบริเวณ บ้านเกาะแก้วครับตรงข้าม เบสเซอร์วิส เยื้องๆกันก่อนถึงอบต.คลองกระจังครับมีซอยเข้ามาวิ่งสุดซอย เป็นไร่อ้อย บ้านเกาะแก้วนะฮะบ้านเกาะแก้ว ครับไหนเนาะ ตอนนี้ยังไม่ทราบข้อมูลอะไรมากนะครับ ก็ พอรับแจ้งเหตุก็ เข้าที่เกิดเหตุเลย ประมาณ 3 โมงเช้าครับรับแจ้งเหตุ เจ้าของไร่อ้อยโทรไปตาม คนงาน โดนรถตัดอ้อยทับเสียชีวิต ครับ ก็ใครที่ทำงานหรือญาติใครที่ทำงานอยู่เกี่ยวกับด้านนี้ก็ระวังนิดนึงนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการตัดอ้อยเลย ระวังนิดนึง อันนี้แกทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วครับแล้วก็ อยู่ที่นี่มานานแล้วครับ ญาติเห็นเขาบอกว่าไม่มีมาจากบุรีรัมย์มาอยู่นี่นานแล้ว มาเป็นคนงานอยู่นี่นานแล้วชอบดื่มเหล้า วันนี้แกเดินเก็บหินฮะเก็บหินตามรถตัด รถตัดน่าจะไม่เห็นนะ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ชายหนึ่งรายอายุประมาณ 40-50 ปี ประมาณนี้ ครับผม